ทางด้านของพลตรีอนุสรณ์โออุไรรองแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6รอบ72พรรษาซึ่งกองพลทหารราบที่ 5 จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีส่งเสริมสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์โดยมีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 5 พร้อมด้วยนายอำเภอเกาะลันตาหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถาบันการศึกษาภาคเอกชนภาคประชาสังคมจิตอาสา 904 จิตอาสาพระราชทานจิตอาสาภาคประชาชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ตำบลเกาะกลางร่วมกิจกรรมที่โครงการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าทุ่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเกาะกลางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบไปด้วยการมอบพันธุ์กล้าไม้ทะเลให้กับส่วนราชการการปลูกต้นไม้จำพวกไม้สนทะเลจำนวน 720 ต้นการเก็บขยะตามแนวชายหาดการจัดทำแนวไม้ไผ่กันลมกัดเซาะชายหาดการปล่อยลูกพันธุ์ปูทะเลจำนวน 72,000 ตัวการจัดบูธนิทรรศการ 72 พรรษาบูธจากอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผลิตภัณฑ์จากชุมชนโอท็อปเช่นการเลี้ยงชันโรงเตยปาหนานและเลี้ยงผึ้งการบริจาคโลหิตเคลื่อนที่จากสภากาชาดไทยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีรถครัวสนามมาจัดทำอาหารกล่องแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมอีกด้วยค่ะ ทางด้านพันเอกศิวด